สวัสดีครับอยู่กับช่องโอเน็ตพาเที่ยว EP 4นะครับ วันนี้เราจะพาไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับโอเน็ต
ตอนนี้เรากำลัง เติมน้ำมัน E20 200ครับ
อ๋อ E20 สีอะไรครับ
สีเขียวครับ
สีเขียวเหรอเราใกล้จะถึงหรือยังครับ
ก็ น่าจะอีกไกลเลย
อีกไกลเนาะอ่ะโอเค ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านโคโคนัทคาเฟ่แล้วครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ
โคนัทคาเฟ่นะครับ เดินทางมาเหนื่อยไหมครับผม
ก็เหนื่อยนิดนึงครับ
เหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านโคโคนัทคาเฟ่แล้วนะครับนี่คือบรรยากาศของ ร้านโคโคนัทคาเฟ่
โอ้ มีน้ำพุด้วยนะครับมีอะไรอีกไหม
ก็จะมี
อ๋อป้ายไว้ถ่ายรูปนะครับอ๋อ
สายแดง
<laughs>
ก็มาบ่อย อร่อยมาก ก็มี สวยและรวยมากเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมในร้านกันนะคะ
จะไปทางไหนต่อไปครับ บรรยากาศในร้านเป็นไงวันนี้อากาศร่มรื่นไหมครับโอเน็ต
ร่มรื่นครับวันนี้แดดก็ไม่ออกเท่าไหร่
เหรอ
ครับ
วันนี้คนเยอะไหมโอเน็ต
เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ
น้ำพุก็อาจจะกระเด็นมาใส่เราได้เพราะมันแรงมาก
แหละ
นี่ก็คือบรรยากาศที่ถ้าอยากมากินอาหารตรงนี้ นี่มีอาหารด้วย
บรรยากาศในร้านเป็นไงบ้างครับโอเน็ต
บรรยากาศในร้านก็สวยมากเลยครับแล้วเราก็มานั่งตรงตะข่ายครับ
ตาข่าย ตาข่ายเป็นไงน่ากลัวไหม
น่ากลัวมากเลยครับกลัวถึง
น่ากลัวเลยเหรอ
ครับ
น้ำทำไมเป็นสีนี้ล่ะโอเน็ต
น้ำเขาอาจจะทำมาเองก็ได้บางทีเขาอาจจะสูบน้ำได้
เหรอ
ครับ
เฮ้ยมีอะไรแต่ชิงช้าก็มี
ใช่ เข้าห้องน้ำไปที่ตรงนั้นได้เลย
อ๋อมีห้องน้ำตรงโน้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่บนโต๊ะ
เอายำรวมมิตรครับ ตอนนี้
สวยมากเลย ใครอยากนอนนอนตรงนี้เลยครับ ระหว่างรออาหารเราก็จะไปเดินเล่นกันก่อน
นั่นแหละมันปัง
ศาลาเป็นไงบ้างโอเน็ตศาลาคนเยอะไหม
เยอะมากเลย
เยอะนะครับ
ขายลอตเตอรี่
วันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ภายในร้านนะครับ ชื่อร้านอะไรนะครับโอเน็ตครับ
ที่ร้านโคโคนัท
อ๋อโคโคนัทคาเฟ่
คาเฟ่
อยู่แถวไหนครับโอเน็ต
อยู่แถว หน้าอยู่แถวยโสธร
ยโสธรอ๋อตัดมาเสลภูมิเออก็เสลภูมิเรากำลังจะไปไหนครับอันนี้คือสะพานไป
ห้องน้ำ
อ๋อไปห้องน้ำ ปกติเราจะมาได้ทุกวันไหมครับโอเน็ตครับ
ก็มาได้ทุกวันค่ะ
ทุกวันนะครับไม่มีวันปิดเนาะ
ค่ะ
อ่า ก็สถานที่ก็อยู่ไม่ไกลนะครับอากาศร่มรื่นนะโอ้กด อากาศร่มรื่นไหมครับโอเน็ต
ร่มรื่น
ร่มรื่น ที่นั่งผ่อนพักผ่อนก็มีเยอะนะครับนะมีศาลาเยอะมากเลย อืม สลัดก็เยอะ น้ำเป็นสีอะไรครับหนิโอเน็ตนี้
สีฟ้า
สีฟ้าครามเลยนะครับน้ำ โอ้ เดี๋ยวเรารอดูอาหารก่อนนะครับว่าจะน่ากินน่าอร่อยไหมเนาะโอเน็ตครับไปะเราไปนั่งที่โต๊ะอาหารกันเลย
ครับ
นี่คือเมนูอะไรครับโอเน็ตครับ
ตำข้าวโพด
ตำข้าวโพดโอ้โห ท่าทางจะเผ็ดน่าดูเลยระวังท้องเสียนะครับโอเน็ตครับ
ครับ ระหว่างนี้เราก็มาเล่นเกมรอ
เล่นเกมรอโอ้
ตอนนี้อาหารเราก็มาแล้วนะครับเฟรนช์ฟรายอร่อยมาก
โอ้จานใหญ่จังเลย
มีการใส่เกลือด้วย
ทำไมเราต้องใส่เกลือครับ
เพื่อทำให้ กรอบขึ้น
โอ้เพื่อทำให้มันกรอบเนาะ
ครับ
เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยมาก
อร่อยมากเนาะมีทั้งกาแฟ มีทั้งยำเฟรนช์ฟรายน่ากินมากเลย บรรยากาศดีอาหารอร่อยเนาะ
ครับผม สำหรับวันนี้อาหารก็อร่อยมาก เดี๋ยวพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย